เดิมเดิมนะคะอ่ะมาดูก่อนนี่ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างเก๋ไก๋เลยนะคะ สีก็สีเดิมๆอ่ะ ภายในเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ตรงนี้จะมีรอยเนี่ยอย่างนี้บ้าง ซูมเข้ามาเลยมันจะมีรอยบ้างเห็นไหมคะเนี่ยรอยดำๆตรงเนี้ย มีรอยเพราะว่าจับตรงนี้บ่อยนะคะ บาง บางคนลูกค้าก็เอาใส่เหรียญก็มีนะนะคะ ที่รองพื้นก็เป็นใยบัวเห็นไหมคะ ที่วางเท้าเนี่ยค่ะเจ้าของเขาก็ซื้อใส่มาคิดดูนะคะ ความละเอียดของลูกค้านะคะ อ่ะมาดูด้านหลังนะ อืมมา มีความเดิมเดิมเดิมดูได้เลยความเดิมเดิมนะคะ ความเดิมของรถนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะอ่ะดูความเดิมอืมส่วน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี วันนี้มาเป็นรถเก๋งบ้างเพราะว่ารีวิวรถกระบะไปหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้เป็นรถเก๋ง Vios หนึ่งจุดห้า G นะคะ รุ่นท็อปสุดเลย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม อ่ะ รถคันนี้นะคะ สายลมรู้ประวัติดีเลยเพราะว่าเป็นคน turn คันนี้มาเองนะคะ มือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยค่ะ รถเดิมๆทุกชิ้นเลยนะคะอ่ะก่อนอื่นบอกก่อนนะคะว่ายางเนี่ยยางนะคะยางดอกยางยังอยู่นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ก็จริง สาม ปีแล้วนะ แต่ดอกยางยังอยู่นะคะ แล้วก็แม็กนี่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาโมโนบล็อกนะคะเนี่ย สีน้ำตาลซึ่งมันเข้ากับสีเทานะคะ ถ้าคนชอบก็จะบอกอือหือมันแจ่มมากนะแต่สายลมบอกก่อนนะคะ เดิมเดิมนะคะอ่ะมาดูก่อนนี่ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างเก๋ไก๋เลยนะคะ สีก็สีเดิมๆอ่ะ ภายในเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ตรงนี้จะมีรอยเนี่ยอย่างนี้บ้าง ซูมเข้ามาเลยมันจะมีรอยบ้างเห็นไหมคะเนี่ยรอยดำๆตรงเนี้ย มีรอยเพราะว่าจับตรงนี้บ่อยนะคะ บาง บางคนลูกค้าก็เอาใส่เหรียญก็มีนะนะคะอ่ะมาดู นะคะ เบาะทุกชิ้นส่วนของเขานี่ก็จะเต็มทุกชิ้นส่วนนะคะ ไม่มีอันไหนยุบตัวนะ มีแค่ฝั่งคนขับเห็นไหมคะตำหนิตรงนั้น ฝั่งคนขับซูมเข้าไปได้นะ ตรงนั้นนะคะ เบาะตรงนั้นอ่าก็จะมี อ่าไม่เต็มหน่อยนะคะ เป็นแบบรอยย่นหน่อยนะนะคะ ฝ้าเพดานซูมเข้าไปเลยเนี่ยทรงสูงนะคะ รอยแทบจะไม่มีเลยนะคะ เกียร์นะคะ หัวเกียร์พวงมาลัยนะคะ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ มีรอยขนแมวบ้างนะคะ แต่ไม่ถึงกับไม่ไม่ถึงกับลอกเนาะอืมส่วนกระจกมองหลังเห็นไหมคะซูมเข้าไปเลยอันนี้เขาแถมมาเลยนะ จริงๆแล้วเจ้าของเดิมเขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะถอดไปใส่คันใหม่เพราะเขา turn รถกับสอสายลมเลยแต่ว่าอ่ะแถมให้ลูกค้าไปเลย อ่าเนี่ยค่ะยางตรงขอบประตูนี่ไม่มีรอยเลยเห็นไหมคะเนี่ย เก๋มากเนี่ยซูมเข้ามาเลยนะคะ หัวน็อตตรงนี้ ไม่มีตำหนิเลยนะจ๊ะอ่า เอาด้านหลังค่ะเนี้ย ซูมเข้ามาเลยนะคะ ขออนุญาต อ่ะ เดี๋ยวสายลมไปขึ้นทางนู้นจะได้เห็นแบบ ถนัดถนัดนะอ่ามาดู ปึ๊บเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าข้อดีของ Vios นะคะโฉมสิบสาม ตรงนี้มันจะเรียบเลยนะคะจะเดินเข้าเดินออกอ่ะสมมุติว่าคนอยู่ตรงกลางแต่เนี้ยเนี่ยมันจะพอดีเลยเห็นไหมคะ นั่งได้สามท่านสบายสบายนะคะวางแก้วกาแฟขวดน้ำขวดนมได้หมดเลยนะของลูกของหลานนะคะ อ่านี่มา ที่รองพื้นก็เป็นใยบัวเห็นไหมคะที่วางเท้าเนี่ยค่ะเจ้าของเขาก็ซื้อใส่มาคิดดูนะคะความละเอียดของลูกค้านะคะ อ่ะมาดูด้านหลังนะอ่ะ แป๊บนะคะ ดูด้านหลัง เปิดปุ๊บขึ้นมาเลยนะคะ ตัว G Vios ตัว G นะคะ ติดกล้องมองหลัง นี่อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะมันจะขึ้นทางจอด้านหน้านะเดี๋ยวสายลมบอกก่อนอ่ามาดูนะคะ กลิ่นหอมใส่ไว้ตรงเนี้ยนะคะ เจ้าของเดิมเขาใส่มาว่ามันหอมดีแต่ลูกค้าคนใหม่ที่เป็นเจ้าของถอดออกก็ได้นะสายลมว่ามันเก๋ดีก็เลยแขวนไว้อ้าวยางอะไหล่อยู่ครบอุปกรณ์ครบครันนะคะเดิมเดิมยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะดูได้เลยนะจ๊ะอืมครบครันนะ มาดู อึ๊บ นี่ด้านหลังเนี่ยค่ะเนี่ย คลิปน็อตทุกตัวอยู่ครบครันนะคะเดิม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 อ่ะมา มาดูก่อนว่าบนหลังคาอ่ะซูมเข้ามาเลย อ่ะปีนทางนั้นเห็นไหมคะไม่มีรอยเป็นสนงสนิมนะคะรั่วซึมไม่มีนะ นี่คือความเดิมของรถคันนี้นะคะใครได้เป็นเจ้าของก็จะเป็นเจ้าของลำดับที่สองนะเพราะคันนี้ออกห้างป้ายแดงเลยนะจ๊ะเอามาดูเลขไมล์กันก่อนค่ะ อ่ะขออนุญาตสตาร์ท อ่ามาดูค่ะเลขไมล์นะคะไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆเลยนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเท่านั้นท่านผู้ชมไมล์น้อยมากเพราะไม่ได้วิ่งไปไหนนะคะวิ่งที่บ้านกับที่ทำงานอยู่ใกล้กันเพราะว่าเจ้าของเดิมเป็นราชการนะอ่ะก็เดี๋ยวสายลมมาดู อ่ะขาสั้นขยับนิดนึงมาดูว่าสมมุติว่า จะใส่เกียร์ถอยหลัง นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม เนี่ยมันจะชัดมากดังตัว R กระพริบปึ๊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 บจุดเด่นนะคะตระกูล Vios เนี่ยเวลาก็ใส่ตัว D ตัว R ตัว อ่า N ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะชัดมากมันจะกระพริบให้ด้วยนะเพราะว่ากลางค่ำคืนบางครั้งก็สายตาไม่ค่อยดีนะคะท่านผู้ชมอ่า เนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียง เราจะเปลี่ยนเป็นคลื่นไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบเลยนะคะ นั่นอ่าเดี๋ยว เปิดมากก็จะผิดลิขสิทธิ์อีก สายลมกำลังผมบอกว่าชอบคลื่นไหนแบบไหนก็ฟังได้เลยนะจ๊ะเดิมๆเลยนะลำโพงเห็นไหมสองข้างนี้เลย อ่านะคะอ่านี่พอหอมปากหอมคออ่ะปิดไว้หน่อยเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์อีกนะคะ แอร์เย็นนะคะเย็นไม่พอฉ่ำด้วยนะ อ่าสายลมมาบอกปุ๊บเนี่ย ที่ใส่ลงใส่เหรียญนะคะใส่ power bank ใส่อะไรก็ได้ที่อยากจะใส่นะคะท่านผู้ชมและอย่างหนึ่งตรงนี้สายลมจะชอบมากเบรกมือเขาตรงเนี้ยกดลงปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีพอดีเห็นไหมคะเนี่ยจะพอดีมากอย่างเงี้ยค่ะ ปึ๊บปั๊บเนี่ยหัวเกียร์ก็ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้เลยเห็นไหมคะขึ้นเขาลงห้วยทางลาดชันได้หมดเลยนะอืมแอร์ก็เย็นฉ่ำนะคะนี่ โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กนะคะชาร์จโทรศัพท์อะไรได้หมดเลยนะคะ ยู เอส บี อะไรก็ได้นะไฟก็ติดปึ๊บปั๊บนะคะท่านผู้ชม ดูกันก่อนนี่สองกระจกก่อนเดินทางก็ได้ไม่ได้มีปัญหานะคะ ตรงนี้ก็บังแดดตรงบังแดดนะคะก็มีกระจกเหมือนกันเนี่ยอันนี้มันเป็นกระจุกกระจิกนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะคะอ่ะมาดูทางนี้ได้นะคะ กระจกมองข้างอ่ะมาดูกันตรงนี้เราจะปรับกระจกขออนุญาตนะเปิดนิดนึง ตรงเนี้ยกระจกขวาซ้ายเห็นไหมคะ อาร์ แอล นี่เราปรับได้นะขยับซูมไปตรงนู้นเห็นไหมมันจะขยับเนี่ยค่ะเห็นไหมคะนี่อ่ะสมมุติว่าอ่าที่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่แฟนอะไรขับอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับ ก่อนขับรถก่อนสตาร์ททุกครั้งเราต้องปรับนะคะให้เข้ากับตัวเรานะเวลาเห็นไหมคะเห็นมันขยับไหม อ่าอย่างนี้นะคะโอเคอ่ะมาดูห้องเครื่องกันคราวนี้นี่ตรงนี้ก็มีตำหนินิดนึงนะสายลมบอกก่อนเห็นไหมคะนี่ถลอกนิดนึงเวลาจับตรงนี้นะคะอ่ะมาดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวจะบอกว่าอ๋อสายลมมันนี่มีตำหนินะคะต้องบอกให้ชัดเจนเลยนะอ่ะมาดูห้องเครื่องกัน เนี่ยชอบตรงเนี้ย Vios ของเขาเนี่ยเห็นไหมคะโฉมสิบสามจะเป็นอย่างเงี้ยเก๋ไก๋มากนะรุ่นนี้นานๆจะมีเข้ามานะคะสายลมบอกก่อนเนาะอ่ะมาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ หนึ่ง อาร์ อยู่ตรงนี้ซูมมา เห็นไหมคะ หนึ่ง อาร์ อืมมา นี่ความเดิมเดิมเดิมดูได้เลยความเดิมเดิมนะคะความเดิมของรถนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะดูความเดิมอืมส่วน หนึ่ง แอล อยู่ตรงนี้ค่ะ อาร์ แอล เห็นไหมมีความเดิมของรถอืม อืมความเดิมเดิมท่านผู้ชมค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัวท็อปสุดเลยออกห้างป้ายแดงสีจากโรงงานยังอยู่ซูมเข้ามา ไม่ได้เอาสีมาแต้มไว้นะเห็นไหมคะนี่สีเดิมเดิม เดิมเดิมจริงๆอยากจะบอกความเดิมถ้าท่านผู้ชมนะคะได้คันนี้ไป เดี๋ยวสายลมบอกก่อนว่าท่านจะไม่ผิดหวังกับรุ่นนี้นะคะสีนี้โฉมนี้อย่างแน่นอนนะสายลมบอกก่อนว่า Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี ส องพันสิบสาม นะคะ เกียร์ออโต้ ราคาที่สายลมจะบอกอย่าเพิ่งตกใจ เอ๊ะยังไง มีพี่บอกพี่ มีแฟนบอกแฟน มีหลานบอกหลาน คุณพ่อคุณแม่บอกคนที่คุณรักว่า ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อ๋อ Amazing มันจริงๆเหรอ มันจริงๆค่ะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนไม่เกิน ห้าพัน นำเครดิตดีๆมาแลกรถนะคะ สอบถามเครดิตเบื้องต้นนะคะ เอกสารใช้อะไรบ้าง อยู่ที่ไหน มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็ไปถึง อยู่ที่ไหน ไฟแนนซ์ก็ไปถึงนะคะ กับเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า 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 นะคะ เก้าสี่ตัว แอด ไลน์ปุ๊บนะคะ เบอร์สายลมนี่ รับทั่วโลกเลยนะคะ เป็นเพื่อนกันสอบถามเบื้องต้นได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ